กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองไปกันเบิดกัน สุผู้สุคนบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยในสำหรับนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวเก้าตอนเช้าพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ทางบ่าวเก้าสิพาพี่พาน้องไปผูกแขนเฮือนเอื้อยล่อแล้วก็อ้ายน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นก็ผูกแขนกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะก็เพิ่นก็ลุกกุกกัวกันอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นผูกแขนปีใหม่ อ่าใส่ความงามในเฮือนในชานเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เป็นฮีตของประเพณีอ่าตามที่ฮอดอ่า ฤดูสงกรานต์พี่น้องเอ้ยเนาะก็ตอนนี้ก็ได้ อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่หลายยายห้างไปทักทายสบายดีทั้งเอื้อยเพิ่นและอ้ายเพิ่นและพี่น้องไปกันเลย ไปไปพี่น้องไปไปนำกันไปเดี๋ยวนี้ก็ได้ อ่า พุ่นแหละตอนนี้ก็ได้พี่น้องไปอ่าผูกคอต่อแขนเพิ่นวันนี้พี่น้อย เออพาทางว่าก็จะพาพี่พาน้องไป เบิ่งรับชมกันพี่น้อย อึบ ไปพี่น้องไปวันนี้ผู้ สร้างมันก็ดังปังๆเป่งอยู่ตอนนี้ก็ได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานพี่น้อย หลายคู่หลายคนเดียวนี่ก็มีแต่ผู้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานพี่น้อยผู้ โอ้โต สร้างสองคนพี่น้อย <laughs> อ่ะสบายดีลูกละ เออสั่นน่ะมา คนหูผู้ดีพี่น้อย ลูกสาวก็ได้ อ่า เอาสบายดีเด้อ โดย อ่าต่อทางเอาสบายดีเด้อกันเบิดกันสุขผู้สุขคนพี่น้อย ทางบ่าวเก้าก็มาช่วยมื้อนี้พี่น้อยเนาะตอนนี้ก็ได้
กินข้าวกินน้ำเด้อบอกก้าวเด้อกินข้าวกินน้ำ
โดยโดยโอ้ยไผเด้โทรมาบัดนี้พี่น้อยเนาะอ่าขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อนเด้อพี่น้อย อ่ะมากินกับพี่น้องเนาะก็มีคนโทรเข้ามามากินกับพี่น้อย อ่า โอ้เพิ่นกินข้าวกินน้ำพี่น้อย อ่ะสบายดีเอ้ยก้อย โดยสบายดีไอ้ซู
สบายดี
โดยเป็นจังได๋คุมื้อนี้อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
โอ้ยอยู่ดีมีแห้งอยู่
โดยป้าตัวบ่ได้ไปหาสู้ตัวแหละ
กินแล้วบ่เข้า
ยังทันได้กินอยู่โดย
บ่ดีบ่ได้เลขบ่ถูก
<laughs> โอ้ยคนเฮานี่กับพี่น้องให้เลขบ่ถูกเพิ่นว่าเอ
ชื่อเลข
อ
นี่ถึงเลขหกตัวได้ป่ะ
จะถึกเลขตัวบ่ยากยังถึกเลขตัวแล้วล่ะให้สาวกล้วยเพิ่นจดเอาแล้วก็แล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ยอ่ะมากะบ้านนี้กับพี่น้องเอ้ยมาซอยทางอ้ายเพิ่นก่อนบ้านนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายแน่แล้ว
ทางว่าเก้าก็มีเงินอยู่ชาวพันกีบพี่น้องเอ้ยอึ๊บมาสวยมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยสบายดีอ้ายสบายดี
โดยสบายดีเด้
โด
อ
ยน้องยิงยาวกับพี่น้องเนาะกินข้าวกินน้ำอยู่ตอนนี้ก็ได้โอ
โดย้
ยผูกคอต่อแขนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยมาเก้ากับมาสวยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะอ่ะน้องมาขับคูณน้ำซาพันกีบเด้ออ้ายเด้อ
โอ้ยอยู่ดีมีแฮง้
โอ ยคือกันแหละอ้ายก็อยู่ดีมีแฮงคือกันแหละพี่น้องเอ้ย
กายสุขใจสุขกายสบายใจความเจ็บจะได้ความไข้มีสงสารเหตุธุรกิจการงานอย่างไรให้รุ่งเรืองในหน้าที่การงานเด้อ
สาธุพี่น้องเนาะ
ทาง YouTube ก็ให้ ยอดไลค์ไลน์รวยๆเฮงๆปังๆ
สาธุ
สาธุเนาะ
เอ
โดย
อเป็นจังได๋ช่องกับพลาดแล้วบ่อ้าย
ยังนะ
ยังบ่
หาคนติดตาม
โอ้พี่น้องเอ้ย
สี่ร้อย อันสี่ร้อยกว่า
เอฟ ซี ทางว่าก็กับฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องเนาะก็อ่า
โดย
ฝากพี่ฝากน้องอ่าติดตามรับชมน้ำอ่าไอ้น้องน้ำแน่เด้อพี่น้องเนาะ
โดย
เพิ่นก็ได้อ่าใช้ผักขวัญเลยอ้าย
เขาพออยู่ในเฮือนอยู่ไหม้
โอ มาบัดนี้อ่ะผ้าผูกแขนมาดูนี่นะผ้าผูกแขนมาดูผูกแขนก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะอ่าอึ๊บ
ฮะแบบแค่ พอมันหลายงานเลยแม่นยะเขาเจ้าก็ไปงานบุญงานทานแหน่
ฮะ แล้วพี่น้องเนาะ
งานผูกแขนแหน่หลายบ่อนไป
อ่ะตอนนี้บ่เอาดอกตอนนี้นะ
โดยกินข้าวบ่ไปกินข้าว
มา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 สวยมันนี่ก็ได้ขอโทษขออภัยหลายๆอ่ะเออเออ
ไปหลายบ่อน
บ่เป็นหยังมาซอยกันดีกว่าบ่มา
เลยพี่น้องเนาะ
อยู่ดีมีแห้งบาดนี่อยู่ดีมีแห้งบ่คุ้มชุ่มเย็น
อึ๊บ เมื่อป้ากันหรือเปล่าโอ้
ร่ำไปรวยบาดนี่
มามาดิพี่น้องเนาะอ่าผูกแขนอ้ายก่อนบัดนี้พี่น้อง
โมโนอยู่เออโมโนโมโน
มีให้กับมีดีกว่าข้าวคนเจ้ามาเด้ออ้ายอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจคอยอ้ายแล้วร่ำได้รวยเอ้า
เอาแขนสั้นเนาะ
อืม
โดย
หาเงินหาทองก็ขอให้ได้มีแต่ความหักหลงแพงขอมีแต่ความอำนาจสุขังละพลังและสาธุฮะพี่น้องอ่ะเนาะเอาผูกแขนอ่ะเอื้อยเพิ่นอยู่ทางใดบ้านนี้มาเอื้อยมา
โอ้ไปทางนั้นนะ
ขอบคุณเนาะไปพี่รถพี่น้องเพิ่นก็ยากเวียกยากงานเพิ่น
เลย เลย ขาทางช่องไงเด้อ
โดย
บ่าวนงใจดี Channel
ใส่เบิ่งดูนะมาเบิ่งดู ใส่ช่องนะมาเบิ่งดู
ทาง
จี้ให้ดู
ทางช่องบ่
โดย
มันยังโทรอยู่
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวภาคทีหลังก็ได้พี่น้องเอ้ย
<laughs> ยังคาสายอยู่ โดย
อ่าเดี๋ยวบ่เก้าบ่เก้าก็สิมาจี้ใส่
ทางช่องกะบ่าวนงใจดี Channel ฝากช่องเด้อ
โดย
เอฟ ซีเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเลย
โด ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นกำลังใจให้คอยแน่
ฝากพี่ฝากน้องติดตามรับชมกันแน่พี่น้องเอ้ยทางอ้ายเพิ่นก็ได้
โดย
อ่าไอ้น้องใจดีและ Channel พี่น้องเอ้ยเนาะ
บอกบ่าวนงใจดี Channel
อ๋อบ่าวน้องใจดีบ่
โดยโดย
บ่าวน้องใจดี Channel พี่น้องเอ้ยฝากพี่ฝากน้องติดตามรับชมกันแน่พี่น้องเอ้ย
โดย เอาไปเอาเบาพิษเนาะ บ่าวนงใจดี Channel
โดยโดย
โดยฝากช่องเด้อ
โดยอ่า
ที่ฮักแพงผู้คนทั่วโลกเลยเนาะ
โดยอ่ะมาผูกแขนก่อนบันนี่พี่น้องเอ้ย อ๋อโต พาข้าวกินน้ำแบบแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย
ลงไปนี่นะ
อันแป้งมาให้บ่าวเก้านี่เด้อเข้าเด้อ
โดยโอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
จะเบ้าสั้นกว่า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง มาบาดนี้ผูกแขนก่อนพี่น้องเอ้ย
มายังทันได้อยู่แนวกินอยู่ยังที่ว่าบ่เป็นหยัง
มาเอ้ยมาน้องเอามาสวยแน่มันนี่ก็โทษขออภัยหลายๆ
เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ผูกแขน อ่าคนนี้ให้คนมีดีคนเข้าคนเจ้ามาเด้อเอ้ยอยู่ดีมีแห้ง ให้ร่ำให้รวย ผูกแขนใหม่อ่าผูกแขนอ่าผูกแขนใหม่บ่พี่น้องพี่น้องเนาะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เอ อพี่น้องเนาะว่าก็บ่เป็นคือกันนี่ก็ได้ อ่าร่ำให้รวยอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอจะมีแต่ความมุ่งหนักสุขังและพลังเด้อสาธุพี่น้องเอ้ย
สาธุทางบ่าวเก้าคือกันเด้
สาธุสมความมุ่งมั่นปรารถนารับเว้ยเด้อพี่น้องเอ้ย
อ
เอ่อ
ตัก
กับข้าวผมอยู่ผมกินก็ลายได้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้
ตัก เข้ามาได้ลูกเอ้ย ว่าท่านว่าซี่ได้บอกเก้าเว้ย
โอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอ้ยบ่เป็นหยัง
เข้านะ
มามาพี่น้องมานี่ก้อยหยังก้อยไก่พี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆกันเลยพี่น้องเอ้ย
ก้อยไก่พันพี่น้องเลย เอากระเปียกตัก้มาเด้อสองถ้วยเด้อกระเปียกเด้อ
โอ ย โอ้ย
อบเด้
เอาละอ่ะกินบ่
ยับเข้ามาห่มพี่นาง
กินแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันแดดนะ
เดี๋ยว มานี่มากินเลยอี
นี่นี่ลูกนี่
กินกับ
อืม
กินที่ทิพย์นี่ไว้
เออขอบใจแล้วขอบใจแล้ว
ฟังคือเสียงไม่ใช่แต่กระเปียกนะมาให้แม่แล้วก็ให้แล้ว คนบ้านคนบ้านมา สิว่างเพิ่นก็บ่ให้ว่างเพิ่นยากเพิ่นเฮีย
พาไปผมรับบ่
ตัวนี้ล่างมาใครลังบอกก้าวเว้ยปีใหม่
อ๋อ ตัวพี่น้องเนาะ นี่ ของแท้มาฮอดพี่น้องเลย
ทางน้องชายพี่น้องไอ้ช่วยเพิ่นชื่อซอยเพิ่นมาจากกรุงเทพ
เลย อืม
เพิ่นมาจะทำงานใหม่ได้ล่างหนึ่งเพิ่นซอย
ของแท้แน่นอนมาฮอดพี่น้อง
เจ้าภาพนะบ่มีจะขวด มีแต่เดียวอยู่แนวกินนะพี่ให้น้องกิน
โอ้ย สำเนียงคือว่าโอเคแล้วพี่น้อง
ได้ข้าวเปียกมานี่ได้ไหม ตักมาให้น้องทิพย์เลยเด้อลูกเด้อ
มากินลูกหลาน
สองถ้วยเด้อตักมานี่เด้อ
กิน กินมั้ง
อะไรก็บอตู้มาเปิดนะตู่
มาเลย มาเลยมาเลยมาทำนาเลย
ถ่ายอยู่
มานั่งลูกมานั่ง
ถ่ายคลิปเปิดตู้ก็ได้
อืม ถ่ายคลิปอยู่พี่น้องเออ ประตูแรกคนใดพี่น้อง
พวกนี้นะอ่ะ
โอ้ขอบใจขอบใจหลักขอบใจอะไรโอ้ยกินเบิดอยู่บ่นี่พี่น้องเนาะ เต็มถ้วยโจโก้รถนี่ก็ได้
แล้วใช้สแมนบาทิวคือบุมาจ้ะ
โอ้เป็นข้าวหนึ่งข้าว
มากินพี่เข้ากันหนึ่งเพื่อเลย
ข้าวหนึ่งข้าว
ไผ่อันนี้นะ ให้แม่ให้เนาะแม่ถ้าสิกิน
กินรถนะ อิ่มแล้วก็คุย อิ่มแล้ว
กินได้กินได้มาว่าว่ากินเนื้อข่อยบุอิ่มได้
กินจะอิ่มนี่แหละเมื่อบ่ได้ก็ย่างเอา
มีเหรอ
ตอนนี้พากันนั่งกินข้าวกินน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย มาผูกแขนทางเพื่อนเอื้อล่อเพื่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
แม่กดกดออกก่อนลูกแม่กดกดก่อนลูกแม่ยังบ่ทันได้กดนะ
อ๋อตัวพี่น้อง หลับไปยังแซ่บๆได้พี่น้องเนาะ
นั่น
ตะกี้เบิดเลยบ่เลยพี่น้องเอ้ย อื
บุเบิดก็ใส่ถุงมากินเฮือนโลด
ม เอ้า สั่งว่าใช่ปะ
มันลายแล้วจ้ะมันบูดทิ่มได้บอกข้าวเว้ยคันจะบ่เมื่อนำนะ
แบบนี้ แบบนี้สิมาอีกบ่เนาะว่าให้ส่งแต่ส่งเมื่อพี่น้องเอ้ย
ใส่เมื่อได้เฮา
เนาะ
มาอีกบาทหนึ่ง
โพดมันก็โพดโพแล้วพี่น้องเอ้ย
เมื่อเลยนี่ กินบ่เบิด เมื่อยหลาน
กูเอาเลยได้
เออเอารถเอารถบุเป็นหยังเขาให้เอา
ว่านั่นนั่นนี่
เอาไปบ่อื่นเขาก็จะเอาคือกัน
บ่ให้ว่านั่นนั่นนี่ว่าโอ้ยเพิ่นเอามือ
บ่บ่เอา
แล้วเอามือว่า เฮ็ดมันเหลือเลยเด้มันเหลือกินเลยสิเอา
เพื่อบ่แห้งเลยนี่นะเอารถเอารถทอดในคันรถเอา
ต้มมันคือบ่เอาค่ะ
ข้าวปรุงข้าวเปียกพี่น้องเอ้ย
บ่
ทั้งลาบไก่พร้อมเลยพี่น้องมามามาพี่น้องแซ่บๆกันบอกว่าพี่น้องเนาะ
เอาเลยสิเอาเลย
ผู้ปรุงแซ่บเลย
กันให้เอาเลยสิเอาเลย
เออเออ
แม่ อะไรแม่ว่านะ
ว่านั่นนี่เด้อเฮ้ย
สิเมื่อได้ข้าวเปียกสิเปื่อยวะ
มาถงเข่า
ต้องถอกกระทงก่อนแม่มันเสียนั่น
เอา
ข้าวเปียกสิเปื่อยวะ
เมื่อกันบ่ให้เลยเอาเมื่อไว้ว่านั่นนี่ แต่หนูเว้านี่แล้วเอาไปละ
บ่ว่าบ่เว้า
ท่านขนเมื่อพอกินอิ่มแล้วขนเมื่อหัว
แขวงเอิ้นแต่แต่ข้าวเปียกอยู่
ทำคูณนูนขึ้นมันอยู่ดีมีแห้งแล้ว
อิ่มทั้งเฮือทั้งชาน เออให้อยู่ดีมีแห้งตกกระไดเจ็บบ่ได้ไข้บ่เป็นจะดีต่อไปให้ร่ำ
ไก่เพื่อ เอาเพื่อ อืม
เช้าถ้าเจ็บอ่อนๆแอดไปเช้าบ่อยากเจ็บ
ให้รวย เขาเอาเมื่อกินล่ะเขาอยู่เขาเอาเมื่อทิมบ่ปานใด
โอ้
ไปทุกข์กัน
มันบาดแต่มากผมมาวน
อ๋อตอนตอนนี้กับพี่น้องหลายคู่หลายคนมานั่งนำกันพี่น้อง ตอนนี้กันเลยเนาะ อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางก้าวสีดำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพอกันระวังคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากอ่าสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางบ่าวเก้าคลิปต่อๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าทางบ่าวเก้าสิเมื่อเด้ออ่าสบายดีเอ้ยสบายดีโอ้ยสบายดี อ่าอย่างไรก็ จงโดยเป็นยังไงทางช่องไอ้กล้วยได้ชนะเฮ็ดอยู่บ่ตอนนี้ก็ได้
ถ่ายอยู่
อืมโดยผ่านแล้วบ่เอ้ย
ฮะ
ผ่านแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่พี่น้อย อ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะก็จงทางว่าก็จงขอขอบคุณและขอบพระคุณทาง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาได้ทำเบิ่งรับชมแต่ต้นและจนจบแล้วบ่ข้ามโฆษณาพ่อแม่พี่น้องขอพี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอเพิ่นลำลำเรื่อยๆกันเบิดกันสุขุสุขคนพี่น้องเนาะอ่าสุดท้ายนี้ทางว่าขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี อ่ะมากินกับพี่น้องเนาะก็มีคนโทรเข้ามามากินกับพี่น้องเลย อ่า โอ้เพิ่นกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย อ่ะสบายดีเอ้ยก้อย
สบายดี
โดยสบายดีไอ้ซู
สบายดี
โดยเป็นไงคุณมืออยู่ดีไม่ให้ยังไง
โอ้ยดีแห้งอยู่
โดยป้าตัวบไปหาสู้ตัวเลย
กินแล้วบ่เข้า
บ่ดีบันไดบ่ถือเลข
ยังทารกินอยู่
ยินบ่
โดย
บ่ดีบันไดเลขบ่ถือ
<laughs> โอ้ยคนเฮาเนี่ยกับพี่น้องให้เลขบ่ถึกเพิ่นว่า
ชื่อเล็ก
เอ อ
ถึงเลขหกตัวได้ป่ะ
จะถึกเลขตัวบ่ ยากยัง ถึกเลขตัวแล้วล่ะ ให้สาวกล้วยเพิ่นจดเอาแล้วก็แล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ย อ่ะมากะบ้านนี้กับพี่น้องเอ้ยมาซอยทางอ้ายเพิ่นก่อนบ้านนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางว่าเก้าก็มีเงินอยู่ชาวพันกีบพี่น้อย อึ๊บ มาสวยมันนี่กับพี่น้อย สบายดีอ้ายสบายดี
โดยสบายดีเด้อ
โด ยน้องยิงยาวกับพี่น้องเนาะกินข้าวกินน้ำอยู่ตอนนี้ก็ได้ โอ้ยผูกคอต่อแขนหมดแล้วพี่น้อย
โดย
มาก้าวกับมาสวยมันนี่พี่น้องเนาะ อ่ะอ่ะน้องมาครับคุณน้ำซาพันกีบด้วยอ้ายเด้อ
โอ้ยดีแม่
โดยคือกันและอ้ายก็อยู่ดีมีแห้งคือกันแหละพี่น้องเอ้ย
กายสุขใจสุขกายสบายใจความเจ็บจะได้ความไข้มีการเฮ็ดธุรกิจการงานอย่างไรให้รุ่งเรืองในหน้าที่การงานเด้อ
สาธุพี่น้องเนาะ
ทาง YouTube ก็ให้ ยอดไลค์ไลน์รวยๆเฮงๆปังๆสาธุเนาะ
สาธุ เอ
โดย
อเป็นจังได๋ช่องกับพลาดแล้วบ่อ้าย
ยังนะ
ยังบ่
หาคนติดตาม
โอ้พี่น้อย
สี่ร้อย อันสี่ร้อยกว่า
เอฟ ซี ทางว่าเก้ากับผักพี่ผักน้องเด้อพี่น้องเนาะก็อ่า
โดย
อ่าผักพี่ผักน้องอ่าติดตามรับชมน้ำอ่าไอ้น้องน้ำแน่เด้อพี่น้องเนาะ
โดย
เพิ่นก็ได้ อ่าใช้ผักขวัญเลยอ้าย
พักอยู่ในเฮือนนะ
โอ้มาบัดนี้อ่ะผ้าผูกแขนมาดูหน่อยนะ ผ้าผูกแขนมาดูผูกแขนก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ
ฮะแบบแค่
อ่า อึ๊บ
พอมันหลายงานเลยแม่นจ้ะเขาเจ้าก็ไปงานบุญงานทานแน่
ฮะ แล้วพี่น้องเนาะ
งานผูกแขนแน่หลายบ่อนไป
อ่าตอนนี้บ่เอาดอกตอนนี้นะ
บ่ได้กินข้าวบ่ได้กินข้าว
มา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 สวยมันนี่ก็ได้ขอโทษขออภัยหลายๆอ่ะเออเออ
ไปหลายบ่อน
เป็นหยังมาสายก็ดีกว่าบ่มา
เล
ครับเด้อบาดนี้เด้ออยู่ดีมีแห้งบาดนี้อยู่ดีมีแห้งประคุ้มชุ่มเย็นร่ำรวยร่ำรวย
ยพี่น้องเนาะ อึ๊บ เมื่อป้ากันหรือเปล่า โอ้
ร่ำไม่รวยบาดนี้
บ่แม่นแม่ผู้
มามาดิพี่น้องเนาะอ่าผูกแขนอ้ายก่อนบัดนี้พี่น้อง
โมโนอยู่เออโมโนโมโน
แต่ก็มีให้ก็มีดีกว่าข้าวคนเจ้ามาเด้ออ้ายอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจ คอยอ้ายแล้วร่ำเลยรวย เอ้า
เอาแขนสั้นเนาะ
อืม
โดย
หาเงินหาทองก็ขอให้ได้ มีแต่ความหักความแพง ขอมีแต่ความอำนาจสุขังละพลังและสาธุฮะพี่น้องอ่ะเนาะ
อ่า
เอาผูกแขนอ่ะเอื้อยเพิ่นอยู่ข้างในบ้านนี่ มาเอื้อยมา
พูดไปทางนั้นน่ะ
ขอบคุณเนาะไปไปพี่น้องพี่น้องเพิ่นก็ยากเวียกยากงานเพิ่น
โดย โดย ขาทางช่องเด้อ
โดย
บ่าวนงใจดี Channel
ใส่เบิ่งดูนะมาเบิ่งดู ใส่ช่องนะมาเบิ่งดู
ทาง
จี้ให้ดู
ทางช่องบ่
โดย
มันยังโทรอยู่
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวภาคทีหลังก็ได้พี่น้องเอ้ย
ยังคาสายอยู่ โดย
อ่าเดี๋ยวบ่ทางบ่เก้าก็สิมาจี้ใส่
ทางช่องกะบ่าวนงใจดี Channel ฝากช่องเด้อ
โดย
เอฟ ซีบ่ทุกผู้ทุกคนพี่น้องเลย
โด ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากพี่ฝากน้องติดตามรับชมกันแน่พี่น้องเอ้ยทางอ้ายเพิ่นก็ได้
เป็นกำลังใจให้ข่อยแน่ โดย
อ่าไอ้น้องใจดีและ Channel พี่น้องเอ้ยเนาะ
บอกบ่าวนงใจดี Channel
อ๋อบ่าวนงใจดีบ่
โดยโดย
บ่าวนงใจดี Channel พี่น้องเอ้ยฝากพี่ฝากน้องติดตามรับชมกันแน่พี่น้องเอ้ย
โดย บ่าวไป บ่าวผิดเนาะ บ่าวนงใจดี Channel
โดยโดย
โดยฝากช่องเด้อ
โดยอ่า
ที่หักแพง ผู้คน ทั่วโลกเลยเนาะ
โดยอ่ะมาผูกแขนก่อนบันนี่พี่น้องเอ้ย อ๋อโต พาข้าวกินน้ำแบบแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย
ลงไปนี่นะ
อันแป้งมาให้บ่าวเก้าเนี่ยเด้อเข้าเด้อ
โดยโอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
จะเบ้าสั้นกว่า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง มาบาดนี้ผูกแขนก่อนพี่น้องเอ้ย
มายังทันได้อยู่แนวกินอยู่ยังที่ว่าบ่เป็นหยัง
มาเอ้ยมาน้องเอามาสวยแน่มันนี่ก็โทษขออภัยหลายๆ
เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ผูกแขน อายคนนี้ให้คนนี้ดีคนเข้าคนเจ้ามาเด้อเอ้ยอยู่ดีมีแห้ง ให้ร่ำให้รวย ผูกแขนใหม่อ่าผูกแขนอ่าผูกแขนใหม่บ่เพิ่นว่าพี่น้องเนาะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เอ อพี่น้องเนาะว่าก็บ่เป็นคือกันนี่ก็ได้ อ่าร่ำให้รวยอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอจะมีแต่ความบุญสุขังและพลังเด้อสาธุพี่น้องเอ้ย
อ่าถูกทางบ่าวเก้าคือกันเด้
สาธุสุขความมุ่งมั่นปรารถนารับเพื่อเด้อพี่น้องเอ้ย
อ อู้
เอ่อ
ตัก
กับข้าวความอยู่ความกินก็หลายได้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้
ตัก เข้ามาได้ลูกเอ้ย ว่าท่านว่าซี่ได้บอกเก้าเว้ย
โอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอ้ยบ่เป็นหยัง
เข้านะ
มามาพี่น้องมานี่ก้อยหยังก้อยไก่พี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆกันเลยพี่น้องเอ้ย
ก้อยไก่พักพี่น้องเลย เอากระเปียกตักมาเด้อสองถ้วยเด้อกระเปียกเด้อ
เออ โดย
อบเด้
เอาละอ่ะกินมั้ย
ยับเข้ามาห่มพี่นาง
กินแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันแดดนะ
เดี๋ยว มานี่มากินเลย
นี่นี่ลูกนี่
กินกับ
อืม
กินที่ทิพย์นี่ไว้
เออขอบใจแล้วขอบใจแล้วอืม
ไม่ใช่แต่กระเปียกนะมาให้แม่แล้วก็
มีให้แล้ว คนว่างคนว่าง
เออมา
ว่างคนว่างเป็นยากเป็นเยี่ย
เอารถนะครับบ่
ตัวนี้ล่างมาใครล้างบอกก้าวเว้ยปีใหม่
อ๋อ ตัวพี่น้องเนาะ นี่ ของแท้มาฮอดพี่น้องเอ้ย
ทางน้องชายพี่น้องไอ้ช่วยเพิ่นชื่อซอยเพิ่นมาจากกรุงเทพ
เลย อืม
เพิ่นมาจะทำงานใหม่ได้ล่างหนึ่งเพิ่นซอย
ของแท้แน่นอนมาฮอดพี่น้องเอ้ย
เจ้าภาพนะบ่มีจะขวด มีแต่เดียวอยู่แนวกินนะพี่ให้น้องกิน
โอ้ย
เอาไปให้ใช้ดิ
สำเนียงคือว่าโอเคแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้ข้าวเปียกมานี่ได้นี่ ตักมาให้น้องทิพย์เนี่ยเด้อลูกเด้อ
มากินลูกอ่ะ
สองถ้วยเด้อตักมานี่เด้อ
กิน กินลูก
อะไรคือบอตู้มาเปิดนะตู่
มาเลย มาเลยมาเลยมาทำนาเลย
ถ่ายอยู่
มานั่งลูกมานั่ง
ถ่ายคลิปเปิดตู้ก็ได้
ให้เก้า
อ๊บอืม
ให้น้อยนั่นนี่
เราถ่ายคลิปอยู่พี่น้องเอ้ย
น้อยนี่ตัวนี้จะให้ใบเบ้าเก้า
ประตูไม่ได้เพิ่นได้พี่น้อง
พวกนี้นะอ่ะ
โอ้ยขอบใจขอบใจหลักขอบใจหลายๆโอ้ยกินเบิดอยู่บ่นี่พี่น้องเนาะ เต็มถ้วยโจโก้รถนี่ก็ได้
แล้วใช้สแมนเบาทิวคือบ่มาจ้ะ
โอ้เป็นข้าวหนึ่งข้าว
มากินพี่เข้ากันหนึ่งเพื่อแหละ
ข้าวหนึ่งข้าว
ไผ่อันนี้นะ ให้แม่ถึงเนาะแม่ถ้าสิกิน
กินรถนะ อิ่มแล้วบ่คุย
อิ่มแล้ว
แม่ไปบ่ได้
กินได้กินได้มาว่าว่ากินเลือดข่อยบ่อิ่มได้
น่าละคุณ
กินจะอิ่มนี่แหละเมื่อบ่ได้ก็ย่างเอา นี่เหรอ
ตอนนี้พากันนั่งกินข้าวกินน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย มาผูกแขนทางเพื่อนเอื้อล่อเพื่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
แม่กดกดออกก่อนลูกแม่กดกดก่อนลูก แม่ยังบ่ทันได้กดนะ
แม่ก็ได้
เจ้าบ่ได้กินเจ้า
อ๋อตัวพี่น้อง หลับไปยังแซ่บๆได้พี่น้องเนาะ ตะกี้เบิดเลยบ่ได้พี่น้องเอ้ย อื
บ่เบิดก็ใส่ถุงมากินอยู่เฮือนโลด
ม เอ้า
จะเห็ดกินแซ่บ
จังว่าใช่ปะ
มันลายแล้วจ้ะมันบูดทิ่มเลยบอกข้าวเว้ยฉันจะบ่เมื่อนำน่ะ
บ่นะบ่เลยก็เปียกในหม้อนี่มันจะบ่เลยนี่
แบบนี้ แบบนี้สิมาอีกบ่เนาะว่าให้ส่งแต่ส่งเมื่อพี่น้องเอ้ย
ใส่โต๊ะมาได้นี่นะ
ใส่เมื่อแล้วเฮา
แน่
เนาะ
มาอีกบาทหนึงพอดี
โพดมันก็โพดโพแล้วพี่น้องเอ้ย
เมื่อเลยนี่ กินบ่เบิด
เอาบ่วงอะไรกันสร้าง
กูเอาเลย
เออเอารถเอารถเป็นหยังเฮาให้เอา
ว่านั่นนั่นนี่
เอาไปบ่อื่นเฮาก็จะเอาคือกัน
ไว้ว่านั่นนั่นนี่ว่าโอ้ยเพิ่นเอามือ
บ่บ่เอา
กินแล้วเอามือว่ะ
เฮ็ดเพื่อเพื่อให้เลยเอารถเอารถทอด
ต้มมันคือบ่เอาค่ะ
ขับปรุงขับเปียกพี่น้องเอ้ยทั้งรับไก่พร้อมเลยพี่น้องมามามาพี่น้องแซ่บๆกันบอกว่าพี่น้องเนาะ
กันให้เอาเลย
เออเออ
แม่ อะไรแม่ว่านะ
ว่านั่นนี่
เมื่อได้ข้าวเปียกที่เปื่อย
ต้องถอดกระทงก่อนแม่มันนั่น
ข้าวเปียกที่เปื่อย
เอาเมื่อไว้ว่านั่นนี่ เอาแล้วเอาไปแล้ว
แป้ง
คนเมื่อบอกกินอิ่มแล้วคนเมื่อหัว
เพื่อทำการมันอยู่ดีไม่
เออให้ดีมีแรงตุกกระไดเจ็บบ่ได้ไข่ไว้เป็นกระดีโตไป
เราเจ็บอ่อนๆแม่ไม่ใช่บ่เจ็บ
ด้วย
เอาเมื่อกินล่ะค่ะอยู่เอาเมื่อกินบ่ปานใด
โอ้
ไปคุกกัน
มันบายแต่มันมาก
อ๋อตอนตอนนี้กับพี่น้องหลายคู่หลายคนมานั่งกันพี่น้อย ตอนนี้กันเลยเนาะ อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางก้าวสีดำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพอกันระวังคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากอ่าสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางบ่าวเก้าคลิปต่อๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าทางบ่าวเก้าสิเมื่อเด้ออ่าสบายดีเอ้ยสบายดี โอ้ยสบายดี อ่าอย่างไรก็ จงโดยเป็นยังไงทางช่องไอ้กล้วยได้ชนะเฮ็ดอยู่บ่ตอนนี้ก็ได้
ค่ะอยู่
อื มโดยผ่านแล้วบ่เอ้ย ผ่านแล้วบ่ ยังอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะก็จงทางว่าเก้าจงขอขอบคุญและขอบพระคุณทาง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามา ได้รับเบิ่งรับชมแต่ต้นและจนจบแล้วบ่ข้ามโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอพี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอเพิ่นลำๆเรื่อยๆกันเบิดกันสุขุสุขคนพี่น้องเนาะอ่าสุดท้ายนี้ทางว่าขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี